เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดเป็นข้าวมันไก่ วันนี้ขึ้นชื่อเรื่องยักษ์หรือเปล่าไม่รู้แต่ให้เยอะแน่นอน
ธรรมดาพิเศษผสมพิเศษโคตรพ่อโคตรแม่สุขติปิดท้าย
เฮ้ยต้องลองต้องลองต้องลอง
แล้วแต่เดี๋ยว
ไม่ละวัดวัดอยู่ตรงนี้พอดีไง
อย่าทำเช่นนั้น
อันนี้ที่ผมดูคือไม่มีการตบไก่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ที่ร้านห้ามตบไก่ตบไก่ลูกน้องโดนตบห้ามตบไก่ถ้าตบไก่เสร็จแล้วเนื้อมันก็จะไม่นุ่มน้ำก็จะออกไปหมดมันก็จะแห้งเป็น
ผมขอเป็นสู่สุคติเลย
ไก่ไว้เปล่าไม่ลองคุณพ่อคุณแม่เหรอ
ไม่เอานั้นเลย
โอเค
โอ้โหนึกว่าจานดาวเทียมน้ำจิ้มเด็ดว่ะน้ำจิ้มมันอร่อยมากเลยนะสวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะผมสวัสดีครับวันนี้เรามากันที่วัดสะพานสูงบางซื่อนะวันนี้มีข้าวมันไก่เจ๊เก้าเขาจะมีสี่ไซส์มีไก่ต้มไก่ทอดแล้วมีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดเป็นข้าวมันไก่มาเดี๋ยวไปดูในร้านก่อนคือเข้ามาในวัดอันนี้คือถนนใหญ่อันนี้ถนนใหญ่ใช่ป่ะแล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาปุ๊บถึงร้านแล้วอันนี้ถึงร้านแล้วร้านร้านอยู่ตรงทางเข้าวัดพอดีนะครับผมแล้วก็นี่เฮ้ยมีพี่พีทตีอ้วนก็มาไอตัวนี้ไข่ไอเชี่ยนี่ไข่เนี่ยมีจานแนทก็มาอุ้ยอันนี้เจ๊ก้อยเจ๊ก้อยเขาจะมีนี่มีข้าวมันไก่มีเตี๋ยวไก่มาม่าพวกเกาเหลาอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็จะมีเป็นสี่ขนาดครับธรรมดาพิเศษโคตรพ่อโคตรแม่อันนี้สุกติโปรโมชั่นเออซึ่งถ้าสมมติว่าเลือกเป็นไก่ไก่ไก่ต้มหรือไก่ทอดอะอย่างเดียวมันจะห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดเลือกผสมอะก็เพิ่มอีกสิบบาทเป็นหกสิบบาทคุยกับเจ๊เจ้าของร้านกันไหมสู่สุกติมันคืออะไรมามาครับอยู่กับเจ๊ก้าวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขึ้นชื่อเรื่องยักษ์หรือเปล่าไม่รู้แต่ให้เยอะแน่นอน
ลองดูเลยดีกว่า
อันนี้ที่ร้านจะมีสี่ไซส์
ใช่ค่ะมีหลายขนาด
จะมีมีธรรมดา
ใช่ธรรมดาพิเศษผสมพิเศษโคตรพ่อโคตรแม่สุขติปิดท้าย
เพราะว่าอันนี้ตั้งอยู่ที่วัดด้วย
กินแล้วก็นอนพักผ่อน
เอาเหรอนึกว่ากินเสร็จก็เข้า
ตอนเช้าค่อยทำงานไม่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 ใช่อย่างนั้นนะ
ก็กินแล้วเข้าวัดเลยอย่างนี้เลยป่ะ
<laughs> ไม่ใช่กินแล้วก็นอนพักผ่อนแล้วก็ตื่นเช้ามาทำงานมีเรี่ยวมีแรงใช่ค่ะ
ไอสู่สุคตินี่คือมันประมาณกี่กิโลครับ
ก็สู่สุขติที่ร้านจะทำสำหรับครอบครัวมาเด็กสองแล้วก็พ่อแม่สองเพราะว่าส่วนมากเด็กเขาจะไม่ค่อยกินไก่หน้าเดียวหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นผสมจะหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือต้มด้วยทอดด้วยข้าวสี่ถ้วยโปะโปะโปะลงเลย
ข้าวสี่ถ้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเกิดเป็นธรรมดาอันแรกคือข้าวถ้วยหนึ่ง
ธรรมดาข้าวหนึ่งถ้วย
แล้วพิเศษอ่ะ
ถ้าพิเศษข้าวถ้วยครึ่ง
อ่ะไปสองสองครึ่งละ
จากถ้าเป็นคนพ่อคนแม่ข้าวสองถ้วยแล้วไก่ก็เต็มหน้าแต่ถ้าเป็นสุขติข้าวสี่ถ้วยจะไม่เน้นไก่จะเน้นข้าว
เฮ้ยต้องลองต้องลองต้องลอง
แล้วแต่เดี๋ยว
ไม่ละวัดวัดอยู่ตรงนี้พอดีไง
อย่าทำเช่นนั้นกินแล้วก็ขับรถกลับบ้านนอนพักผ่อน
เอาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดู แบบเสิร์ฟธรรมดาก่อนได้ไหมเจ๊
อ่ะได้ได้เดี๋ยวทำให้ดูได้
ขอดูแบบธรรมดาก่อนว่าเป็นยังไงอันนี้ที่ผมดูคือไม่มีการตบไก่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ที่ร้านห้ามตบไก่ตบไก่ลูกน้องโดนตบห้ามตบไก่ถ้าตบไก่เสร็จแล้วเนื้อมันก็จะไม่นุ่มน้ำก็จะออกไปหมดมันก็จะแห้ง
คือ
บางที่เขาจะตบให้มันใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ตบให้แบบว่ามันแบนๆออกอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องตบ
ไม่ต้องตบ
ไม่ต้องตบไม่อร่อยเรา
ถ้าตบคือเดี๋ยวโดนเจ๊ตบแน่นอน
ใช่เราเน้นความอร่อย
เป็นความอร่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ยินมาคือที่นี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ ใช่ค่ะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือเจ๊ไม่หลับไม่นอนไม่
นอนเดี๋ยวจะมีน้อยคนหนึ่งมาเปลี่ยน
อ๋อสลับกัน
สลับสลับกันค่ะ
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันจะหยุดเฉพาะสิ้นเดือนสิ้นเดือนจะหยุดห้าวันจะหยุดประมาณปลายปลายเดือนอ่ะ
ไปปลายเดือนห้าวันรวด
ใช่ค่ะหยุดห้าวันรวดเลยแต่ว่าเราจะแจ้งในเพจอยู่ถ้าเราจะหยุดแจ้งในเพจ
อ่า อ่าอ๋อมีเพจด้วยนะไปติดตามได้ที่เพจของเจ๊เจ๊เก้า
มีเพจเพจเจ๊เก้าข้าวมันไก่หน้าวัดสะพานสูงบางซื่อเข้าไปเลยเลย
อ่า ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยเขาปิดสิ้นเดือนนะดีนะ
จะมีเพจ ดีนะที่มาไวนิดนึง
ดีนะ ดีที่มาวันธรรมดาคือเราอยากจะลองกินตั้งแต่เลเวลแรกจนเลเวลสุดท้ายดูอะไรเงี้ย
อืมก็ลองดูไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวจัดให้
<laughs> แต่วัดอยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก
กระดูกก็ใส่ลงไปน้ำซุปจะได้หอม
อ่าเคล็ดลับที่นี่ ชูรสกับรสดี
อืมเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช้นั่นไงผมกำลังจะพูดไงเจ๊ผมเป็นวักอยู่ว่าไม่ใช้ที่นี่เขาใช้เป็นกระดูกไก่
นั่นไง กระดูกกระดูกกระดูกล้วนๆเลยอันนี้ธรรมดาหนึ่งนะคะโปะเนาะ
ทำไมข้าวมาเยอะจังวะเจ๊
อ้าวเนี่ยธรรมดาห้าสิบบาทเอา
โอ้โหแต่น่ากินมากนะมา อันนี้คือไซส์ธรรมดาอันนี้คือห้าสิบบาท
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าไก่ต้มอย่างเดียวคือห้าสิบบาทไก่ทอดอย่างเดียวก็ห้าสิบบาท
ใช่
แต่ถ้าเกิดผสมกันก็คือหกสิบเพิ่มอีกสิบบาท
ใช่ ใช่
เนี่ยมันรู้เลยเหมือนเป็นเจ้าของร้านเองเลย
นั่นไง
มาแป๊บเดียวเองนะเนี่ยผมขออันเนี้ยไซส์ปกตินี้นะเอาอันนึงแล้วผมข้ามเลย
จ้ะ เป็น
ผมขอเป็นสู่สุคติเลย
ไกลไว้เปล่าไม่ลองคุณพ่อคุณแม่เหรอ
ไม่เอานั้นเลย
โอเคได้
แล้วเดี๋ยวตรงกลางเว้นไว้ก่อน
อ่ะได้
โอ้โห นึกว่าจานดาวเทียม
<laughs>
อันนี้คือข้าวสี่ถ้วย อันนี้ไก่ต้มกับไก่ทอด
ประมาณนี้จริงๆขายแบบนี้เลย
โคตรใหญ่อะคือตอนแรกเราจะเราตั้งใจว่าจะกินสี่ไซส์ทุกขนาดแต่ว่าเราเห็นแค่ไซส์แรกห้าสิบบาทนี่คนธรรมดานี่อิ่มแบบอิ่มจุกอิ่มจุกได้เลยนะ
อิ่ม อิ่ม
แล้วคือมีโต๊ะพี่ข้างๆเขาสั่งเป็นพิเศษคือแบบโอ้โหมันเต็มจานแบบ
ใช่ เห็นป่ะก็พิเศษนั่นแหละ
คือมันเยอะมากเลยนะอ่ะเจ๊กินหมดไหมล่ะ
ไม่หมดใครจะกินหมด
ร้อยยี่สิบบาทนะไก่ต้มกับไก่ทอดแล้วคือข้าวแบบนี้คือแบบโคตรน่ากินอ่ะดูดิ มาครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมาลองดูก่อนนะคือตอนแรกเราตั้งใจว่าจะมากินแบบว่าสี่ขนาดแต่เห็นจากขนาดแรกแล้วต้องบอกเลยว่ามันเยอะมากนะคือก็เลยหวั่นใจเราก็เลยแบบขอเว้นสองตรงกลางไว้ก่อน อันนี้เป็นถาดปกตินะอันนี้ห้าสิบบาทเป็นไก่ต้มถ้าเกิดว่าเป็นผสมอะก็เป็นหกสิบบาทไก่ต้มกับไก่ทอดอย่างละครึ่งแต่ว่าจานใหญ่อันนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้คือไซส์ใหญ่สุดของร้านละแล้วถ้าสมมติว่าใครจะเอาไก่ต้มอย่างเดียวหรือไก่ทอดอย่างเดียวก็ได้นะ มาเริ่มกินเลยเริ่มจากจานใหญ่ก่อนเลยนะ อืมข้าวอร่อย ลองน้ำจิ้ม หืม น้ำจิ้มโคตรดีไก่อร่อยอ่ะไก่นุ่มมาก ลองไก่ทอด อืมผมชอบไก่ต้มมากกว่า น้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ น้ำจิ้มเด็ดว่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ ผมว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่แม่งแซ่บว่ะ
ขอช้อนด้วย
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย ราดแม่งเลยนะ ผมว่าไก่
ที่นี่นั่งก่อนเลยจ้ะ
ไก่ต้ม
แล้วมีอะไรอีก
อร่อยกว่าไก่ทอด
จานเดียวเหรอ
มาครับเดี๋ยวเรามาจัดการอันนี้เป็นจานธรรมดานะแต่คือจานธรรมดาเยอะมากนะเอาแตงกวาเอาก่อนไม่กินแตงกวาเคี่ยวเอาก่อน อันนี้คือห้าสิบบาท ให้ดูดิให้ดูเดี๋ยวกลัวตกเคี่ยวมาแบบพอดีกัน นี่เยอะมากเลยนะ อันนี้ขิง เยอะมาก น้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาทำเองนะอันนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรเอ่อไหหลำตัวนี้อร่อยมากน้ำจิ้มแม่งแซ่บมากคือตอนแรกอ่ะเราเอาน้ำจิ้มหวานมาเรากะว่าจะกินกับน้ำจิ้มหวานใช่ป่ะแต่พอกินน้ำจิ้มนี้แล้วแบบเออแม่งอร่อยว่ะ ราดเลยอะไรกัน ราดแม่งเลยเขามีอยู่สี่ขนาดนะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะเก็บได้กี่ขนาด มันคือน้ำจิ้มข้าวมันไก่แหละแต่ผมว่ามันจะแตกต่างกับร้านอื่นเป็น signature layer custom ไก่มีความนุ่มอย่างที่บอกอะเขาไม่ตบไก่
ตบไก่ลูกน้องโดนตบ
ไก่มันจะแบบว่ามีแบบจุยซี่อร่อยมาก ชิ้นโคตรใหญ่อะ โอ้ใช่ เมื่อกี้กินสองจานแล้ว
จ้ะ
ผมเห็นตัวเอ่อคนบอกคนแม่แล้วมันจะมันไม่ยังไม่อยาก
เขาบอกว่าแม่อยากลอง เอา
อยากลองแต่ไม่น่าจะหมดมันเยอะอยู่ผมขอไซส์พิเศษก่อน
อ่าได้
เอาเป็นพิเศษเนื้อหนังเอาไก่ต้มเนี่ยผมชอบไก่ต้มแล้วอันนี้เจ๊เปิดมากี่ปีครับเจ๊
ทั้งหมดก็ยี่ยี่หกปี
เจ๊เจ็ดสิบแล้วเหรอ
เจ็ดสิบที่ไหน
อ๋อไม่ใช่หก
หน้าอย่างนี้จะเป็นเจ็ดสิบได้ไง
<laughs>
สวยปันนี้
ใช่สวยสวยอันนี้คือเปิดมายี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
คืออยู่ตรงนี้ตลอดเลยเจ๊
ไม่เมื่อก่อนขายอยู่นู่นจุฬาที่ตอนนี้ถนนบรรทัดทองอ่ะอยู่ตรงนู้นสิบหกปีย้ายมาที่นี่ก็จะสิบสองปีแล้ว
โห
อยู่กับข้าวมันไก่ไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลยอ่ะ
แล้วทำไมแบบอยู่ดีๆคือเจ๊มาทำข้าวมันไก่เลย
ก็คือพี่สาวอ่ะได้สามี
ครับ
เป็นคนจีนไหหลำพี่เขยเนี่ยเขาก็ขายข้าวมันไก่เขาไปเอาสูตรมาจากเมืองจีน
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเราทำงานออฟฟิศเราไม่ work
อ่า
ใช่ป่ะ อกหัก
อกหัก
รักปุ๊บ
อกหักสวยอย่างนี้อกหักอีกเหรอเจ๊
อืมทีแรกก็เป็นลูกมือพี่สาวนั่นแหละพอเป็นลูกมือเสร็จใช่ป่ะเราก็ขึ้นสับเองทำเองพี่สาวแบบ
อ่า คือยึดว่างั้นยึด
พี่สาว ลองทุกอย่างอ่ะให้ทุกอย่างให้วิชาให้ความรู้ให้ชีวิตใหม่
อ่า
ทุกอย่างจะมีน้องสาวแยกออกไปบางกะปิตอนนี้พี่สาวยังอยู่บรรทัดทองดั้งเดิม
อ๋อมีร้านข้าวมันไก่อยู่ที่บรรทัดทองอันอันนั้นอันนั้นคือร้านของพี่สาวของเจ๊
มี พี่สาวโดยตรงเลยนั่นแหละ
อ๋ออันนี้ชื่อร้านอะไรเจ๊
เขาใช้ข้าวมันไก่ไหหลำนั่นแหละ
อ๋ออันนี้คืออยู่บรรทัดทอง
ใช่ตอนของน้องสาวอยู่บางกะปิ
อ๋อก็คือจะแยกกันเลยเท่ากับตอนนี้จะมีทั้งหมดสามสามสามสาขา
สามสาขาเท่านั้นสามพี่น้องเท่านั้น
อ๋อสามสาขาเท่านั้น
มีแค่นั้น เท่านั้น
อ๋อก็อยู่บางกะปิที่หนึ่งบรรทัดทองที่หนึ่งแต่ถ้าอยากเจอเจก็มาที่นี่
แล้วก็บางซื่อที่นี่ใช่จะมีแค่สามสาขา
บางซื่อ อ่า แต่น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มคือเมื่อกี้ผมบอกว่าคือมันก็คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่แหละแต่มันแตกต่างกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ที่ผมเคยกินรสจัดแล้วก็จะมีพวกกระเทียมพวกนี้ที่แบบว่าเหมือนแบบเข้มข้นชัดเจน
ใช่ เราอย่าไปหวงของทำต้องถึงเครื่อง
คือบางที่มันจะเป็นแบบใสๆใช่ป่ะเจ๊อันนี้คือแบบมันเป็นน้ำแบบข้นๆที่แบบว่าน้ำจิ้มคือแม่งแบบ โคตรแซ่บอะ
เราไปหวงของไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้หวงของมันก็ไม่แซ่บมันก็ไม่ดี กำไรไม่ต้องไปเอาเยอะขายของอ่ะเอาเอาความอร่อยไว้ก่อน
แล้วทำอะไร แต่เอาบุญ เจ๊ทำเอาบุญ
อ่ะไม่ไม่ใช่เราอยากให้คนกินอร่อยอร่อย
เพราะว่าไอ้ตัวห้าสิบบาทเมื่อกี้จานปกตินี่คือมันก็มันก็เยอะแล้วนะแล้วน้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มอีก
น้ำจิ้มมาตัวโคตรแพงเลยตัวน้ำจิ้มอ่ะ
แพงกว่าข้าวมันไก่อีกใช่ไหมถ้าจริงๆแล้ว
อ่า อ่าแพง
ถ้าเทียบสัดส่วนน่าจะแพงกว่า
อืมแพงกว่า
เพราะว่าดูส่วนผสมนี่คือแบบแม่งแน่นมากกระเทียมพริกคือโขกสับเข้าไปแบบ
อืม อืม เต้าจงเต้าเจี้ยวเราใช้ดีหมดเลยนะใช้ของดีหมดเลยนะ
อ่า ของดีหมดเลย
ใช่ไม่ใช่ว่าเยอะแล้วจะไม่ดีไม่ใช่นะเยอะแล้วต้องดีด้วยคุณภาพต้องดีด้วยแล้วก
อ่ะ เอาง่ายๆว่าที่เนี่ยคือราคาไม่เรียกว่าแพงเลยแล้วก็ปริมาณคือให้เยอะ
็ อืม
ทั้งของที่เขาใช้อ่ะคือเป็นของที่แบบว่าของดี
จริงๆของดีจริงเราของดี
อันนี้คือพิเศษ
ใช่
จานนี้หกสิบบาทจานนี้หกสิบบาทขอบคุณครับเจ๊ เดี๋ยวดูถ้าหมดจานนี้ถ้าไหวเดี๋ยวไปต่อ
ลองดู
แต่ไม่น่าไม่น่าไหวนะคือมันไม่ได้อิ่ม้
ได มันก็
มันไม่ได้อิ่มขนาดนั้นแต่ว่าผมเห็นจานที่น้องเขาสั่งนะเมื่อกี้ <laughs> เห็นแล้วท้อ
โคพ่อคนแม่เหรอ
เห็นแล้วที่จานน้องเขาสั่งเมื่อกี้
อ่าอันนั้นโคพ่อคนแม่
เห็นแล้วท้อนะมาเดี๋ยวเรามากินจานนี้กันดีกว่า
อ่าลองดูลองดูก่อน
ตัวนี้ขนาดหกสิบบาทเป็นข้าวมันไก่พิเศษไก่แม่งอร่อยมากน้ำจิ้มก็อร่อยผมชอบกินน้ำจิ้มหวานจริงๆแล้วอะเดี๋ยวลองชิมดูนิดนึง หน่อยนึง อร่อยก็อร่อยนะ <laughs> เดี๋ยวน้ำจิ้มหวานไหหลำเปล่าเอาไม่ไหหลำเหรอนึกว่าไหหลำ
แหมคุณเก่งทำซีอิ๊วหวานด้วยเหรอไม่เก่งปานนั้น แค่น้ำจิ้มก็จะแย่แล้ว
หนึ่งข้าวมันไก่กินน้ำจิ้มหวานอร่อย <coughs> แต่น้ำจิ้มเจ๊อร่อย เนี่ยเนื้อโคตรฉ่ำอ่ะดูหนังดูเนื้อดิ คือแบบเนี้ย นุ่มเด้งอ่ะโคตรดี อืม อันนี้กินหมดเรียบร้อยแล้วกินไปสามไซส์วันนี้กินธรรมดาพิเศษแล้วก็ข้ามเลยเป็นสู่สุคติ
จ้ะ จ้ะ
เว้นโคตรพ่อโคตรแม่ไว้อันหนึ่ง
จ้ะขอเป็นยังไงรสชาติ
อ่าส่วนตัวผมว่าดีเลย ไอตัวผมชอบน้ำจิ้มกับตัวเนื้อไก่ เนื้อไก่คือนุ่ม
เป็นยังไงนุ่ม
มันมันนุ่มแล้วมันฉ่ำอร่อยอ่ะเจ๊เอาอร่อยอร่อย
จ้ะจ้ะจ้ะอร่อยอร่อย
อ่ะ
คำเดียวจบเลย
แต่แต่ดีคือน้ำจิ้มคือเด็ดมากอยากให้มาลองอันนี้อยู่ตรงเลี้ยวเข้ามาในซอยวัดคืออยู่ซ้ายมือเลย
ใช่น่ะก็อยู่ตรงเข้ามาก็เจอเลยถ้าเป็นกลางคืนก็อยู่ข้างหน้าวัดเลย
นะอันนี้เปิดทุกวันเปิดกี่โมงไม่เออเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงดีกว่า
จ้ะ จ้ะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะแล้วก็มีมีเพจด้วยเพจข้าวมันไก่เจ๊เก้า
มี พิมพ์เข้าไปเจ๊เก้าข้าวมันไก่หน้าวัดสะพานสูงบางซื่อก็จะขึ้นปริ้งเจ๊เก้ามาเลย
อ่าโอเค มากินได้นะอร่อยมากๆเลยก็ใครอยากจะมาลองนะแนะนำว่าอย่าวู่วาม ให้ลองดูปริมาณของไซส์ธรรมดาก่อนคือมันเยอะแล้วแต่ถ้าเกิดใครแบบว่ามาเป็นครอบครัวอย่างที่เจ๊บอก
จ้ะ จ้ะ
สามารถสั่งตัวไซส์ใหญ่เลยสู่สุคติได้ไอ้นั้นนะคือแบ่งแบ่งกินได้หลายคนอยู่
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เราสามารถเพิ่มไก่ได้ใช่ไหมเจ๊
ได้หมดแล้วแต่เราตามใจลูกค้าลูกค้าขอให้ลูกค้าสั่งขอให้ลูกค้ามากินพอ
อ่าเราเพิ่มตังค์ให้กูด้วย <laughs> โอเคขอบคุณเจ๊มากๆครับผมเดี๋ยวคิดค่าเสียหายก่อนวันนี้เท่าไหร่ครับเจ๊สามจาน
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็อุตส่าห์มาก็ไม่ได้อ่ะอย่างนั้นเอาแบบเคสเป็นเคสเป็นเคสเป็นเคสของเจ๊เก้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเจ๊ ไม่เอาไม่ ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเอา
เอาอะไรเอาอะไร
เอาเก้าสิบเก้าพอ
ไม่เอา
ไอ้
ไม่เอาไม่เอา
เอางี้สรุป
ถ้าเจ๊เก้าสิบเก้าผมไม่ลงเทปนะ
ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่เอาเอาเก้าสิบเก้าพอ
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า ไม่ รอบนี้ผมกินน้อยเกินไปไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอบหน้ารอบหน้า
ขอเป็นเคสที่ร้านได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอ
ไม่เอาไม่ให้
ไม่
อ่าผมใจจริง
เนี่ยเวลาเจ๊ขอก็ไม่ให้แล้วเวลามาเนี่ยเจ๊ก็ทำให้ทุกอย่างขอแค่นี้ให้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สองร้อยที่
ก็น่าเสียใจ
ใช่ไหมสองร้อยสี่สิบบาท
นะ
อ่าเจ๊ขอบคุณมาก เดี๋ยวไว้รอบหน้า
เนี่ยดูดิเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย
เรา เราเรานี้กินน้อยไปหน่อยยังไม่คุ้ม
ขอเก้าสิบเก้า
ถ้าถ้าเจ๊จะให้ผมจ่ายเก้าสิบเก้าเดี๋ยวรอบหน้าผมกินจานใหญ่สักสามจาน
ไม่ใช่ปัญหา
อ่านี้ไปก่อน
นี่แค่มารีวิวให้ก็ดีเท่าไหร่แล้วจะเอาอะไรนักหนา
ไม่เป็นไรไม่มาอุดหนุนไง ตั้งใจมาเอาเร็วเร็ว
ไม่ไม่เอา
อ่าเดี๋ยวเร็วเร็ว
ไม่
ไปเร็วจะรีบไปแล้ว
แล้วแล้วเดี๋ยวเขารอก็
ไม่เขารอเจ๊อะเจ๊อะ
อ่ะทอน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 หนึ่งบาทก่อนแล้วเร็วทอนหนึ่งบาทก่อนเร็วๆไปเร็วๆเดี๋ยวจะทะเลาะกันเดี๋ยวกล้องแตกไม่รู้นะ
ไม่ทอนอ่ะไป ทอนหนึ่งบาทอ่าโอเคอ่ะทอนหนึ่งบาททอนหนึ่งบาท
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวแน่แน่เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เอาไปเร็วเจ๊เร็ว
เร็วๆจะได้เป็นเคส
เจ๊ไม่เอา ไม่เอา
เจ๊เก้าจะได้เจริญรุ่งเรือง
เจ๊
มากกว่าเดิมเออแค่นั้นจบ
โอ้
โถเอ้ยขอแค่นี้ล่ะขอให้ลูกค้ามาเยอะๆตึมๆตึมๆก็พอแล้วแค่นี้ก็รวยแล้ว
ไอเนี่ยตอนเปิดไม่นานเท่าตอนปิดเลยนะเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
นะ ปิดนานมากเลยนะ
แต่ยังไงก็ขอขอบคุณอีกทีหนึ่งขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเจมากๆขอบคุณมาก
โอเคแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
โอเคแล้วนะ
จ้ะ
ได้ได้
อะไรมากมาย
โอเค รวยแล้วเนาะเรา
เจ๊เก้ารวยแล้ว
นะ
จ้ะ
<laughs> โอเคก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวไว้เทปหน้าเราจะไปกินอะไรฝากติดตามด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณเจมากๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ